สวัสดีครับมื้อนี้ปังสิพาไปเลาะเบิ่งนาเด้อครับ นี่นะครับ ตอนฝนยังบ่ทันตก ไป นาลุ่มเด้อครับนี่ ฝนบ่ทันมาอยู่ครับ หว่านข้าวท่าตกพอไปปล่อยแต่ละมื้อนะครับ ไป นี่ข้าวหอมมะลิเนาะครับเนาะ หว่านข้าวเจ้าหอมมะลิกัน ไป ปังสิพาไปเลาะเบิ่งนาครับ แห้งแล้งคัก นั่นล่ะครับ นาพู้นสาเห็นบ่ครับ สาอยู่ใกล้ๆ ปังขุดไว้วางหน้าแล้งนะครับ ไป ย่างเลาะกันไปครับ นั่นฝนตกหมดคืนเลยครับ ยามมื้อเช้ามาท่วมซ้ำ
ฝนตกเมื่อคืนเป็นทะเลเลยพุ่นน่ะ